เนี่ยหลังจากให้อาหารนะครับ เราก็ดูนะครับ ปูก็จะออกมากินนะถึงเวลาเขาก็จะออกมากิน ให้แค่มื้อเดียวนะครับ ตอนเย็นนะครับ เราให้แค่มื้อเดียว สวัสดีครับทุกท่านครับเดี๋ยว ก็วันนี้ได้เวลาแล้ว6 โมงเย็นนะครับ เราก็ถึงเวลาที่เราจะต้องให้อาหารปูแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าวิธีการให้อาหารปูนะครับของอุไรยานะครับ เราให้ยังไงนะครับ ต้องบอกว่าวันนี้ที่เราให้นะครับ วันนี้เราจะให้เป็นอาหารเม็ด นะครับ เป็นอาหารเม็ดปลาดุกเนี่ยนะครับ อาหารเม็ดปลาดุกเราเตรียมไว้นะเดี๋ยวเราไปให้อาหารกันนะครับว่า ให้ยังไงให้เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ไปดูกันเลยครับ นะครับ เริ่มต้นจากบ่อนี้ก่อนนะครับบ่อนี้นะครับ เราก็ดูว่าปูเขาออกไหมนะครับ วิธีการให้นะครับ เราก็จะประมาณนะของเราก็ดูประมาณอุ้งมือนี่นะครับ แล้วเราก็จะหว่านโรยไปก่อนนะครับ เนี่ย หว่านโรยไปก่อนนะครับ ว่าปูเนี่ย เขาออกมากินไหมนะครับ ซึ่งบ่อนี้เดี๋ยวเราให้ไปนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะถ่ายน้ำมัน นี่นะครับ เราก็ให้ไปโยนไปนะครับ เห็นไหมครับปูเขาก็จะออกมานะครับ ต้องบอกว่าคนที่ให้อยู่บ่อยๆเนี่ยจะรู้ว่าปริมาณปูเขากินไม่กินนะครับ วันนี้เราจะให้อาหารไว้เพราะว่าเราเพิ่งให้แหนไปนะครับ เดี๋ยวไปดูบ่อนี้นะครับ เนี่ยนะครับลองไปดูนะครับ เราให้ได้นะครับ ปริมาณเราก็กะเอานะครับ เราให้กะให้ทุกพื้นที่เวลาเขาขึ้นมานะ ให้เหลือๆหน่อยนะครับ ให้เขาเหลือๆหน่อย นะครับ ให้เขาเหลือๆหน่อยนะครับเห็นไหมเขาเริ่มออกมาแล้ว ถ้าเราให้น้อยเขาก็จะแย่งกันตีกันนะครับ ให้เพียงพอให้เหลือนิดนึงนะครับ ไปนะครับ เดี๋ยวพาไปดูครับไปเรื่อยๆเห็นไหมครับเอานิ่งๆเขาถึงเวลาเนี่ยปูเขาจะออกมาแล้วดูนะครับ เนี่ยพอเราให้อาหารนะครับเขาจะไขว่คว้าแล้ว นี่นะครับ ให้ไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวหมดเราถ้าเราไม่แน่ใจนะครับมันเหลือมันไม่พอเดี๋ยวเราก็เติมได้นะครับเราก็เติมได้ นะครับเนี่ยเขาเริ่มออกแล้วเดี๋ยวเราเข้ามาดูกันนะครับ อันนี้ปูเยอะหน่อยเราก็จะให้เยอะหน่อยเห็นไหมครับ โดยเฉพาะริมๆนะครับเราจะหว่านไปช่วงริมๆ ให้ไปแล้วครับ เราจะได้ไม่แย่งกันนะครับ เนี่ยเขาอยู่ตามซอกตามมุมเนี่ยเราให้ได้นะครับเห็นไหมครับ เนี่ยถึงเวลาเย็นเขาก็จะออกมาแล้ว ไปทางนี้ไป ก็กะให้มันสมให้เหมาะสมนะครับกับปริมาณปูที่เรามีนะครับ ก็แล้วแต่ละท่านนะครับต้องรู้ว่าจำนวนปูมีเท่าไหร่นะครับแล้วเราให้แล้วเราก็สังเกตดู นะครับเดี๋ยวปูเขาจะออกมากินกัน วันนี้ก็จะเป็น อาหารเห็นไหมพอได้นิดๆหน่อยๆเขาก็จะตีกัน ปกติ เนี่ยลูกสมุนเนี่ยเวลาให้ อาหารนะครับแมวเขาก็จะตามมาด้วยเขาจะมารอกิน เห็นไหมครับ นะครับเนี่ยหลังจากให้อาหารนะครับเราก็ดูนะครับปูก็จะออกมากินนะถึงเวลาเขาก็จะออกมากินให้แค่มื้อเดียวนะครับตอนเย็นนะครับเราให้แค่มื้อเดียว เราก็ดูอีกทีนะครับว่าอาหารเขาเหลือไหมถ้าอาหารก็หมดเราก็ให้ซ้ำอีกที ถึงเวลาเขาก็ออกมาหาอาหารกินกันนะครับ เราก็ให้อาหารแค่ มื้อเย็นมื้อเดียวนะครับ ให้สลับกันไป ครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตาม ดูช่องเรานะครับของอุไรยาฟาร์มปูนานะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้อุไรยาด้วยนะครับนะเพื่อติดตามดูนะครับ เดี๋ยวเราจะทำ ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของการเลี้ยงปูนาในคลิปต่อไป ติดตามดูกันนะครับ ขอบคุณครับ